ฮ่องกงมีอะไรดีถึงได้อยากไปนะคะ สารภาพเลยค่ะว่าตัวเองนั้นเป็นสายมูนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยอยากที่จะไปวัดแชกงมิวนะซึ่งเป็นวัดที่เรียกได้ว่าโดดเด่นในเรื่องของกังหันนะคะ สามารถที่จะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีนะคะแล้วก็จะนำพาสิ่งที่ดีๆกลับมานั่นเองนะคะ แล้วก็อีกวัดหนึ่งนะคะก็คือวัดหวังต้าเซียนค่ะ วัดนี้มีความโดดเด่น ในเรื่องของเทพเซียนนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะสามารถที่จะไปบูชาสักการะองค์ท่านนะก็ได้รับพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สมความตั้งใจเลยจริงๆนะคะ แล้วก็อีกสถานที่หนึ่งนะคะเป็นหาดเจ้าแม่กวนอิมน้ำตื้นนะคะ อยากที่จะไปสักการะกราบองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ องค์ใกล้ๆกันนะคะ เห็นเพื่อนเล่าว่านะคะก็จะมีองค์พระสังซัมจั๋งนะคะหรือว่ายาเมตไตรนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ไปลูบท้องท่านนะคะ ก็จะได้ลูกสมความปรารถนานะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับจุดมุ่งหมายที่ดิฉันอยากไปเหมือนกันนะคะ ได้ข่าวว่าฮ่องกงนี้มีวันตันซุปนะคะวันตันซุปก็เลยนั่งนึกว่าเอ๊ะวันตันซุปคืออะไรนะก็คือบะหมี่เกี๊ยวน้ำกุ้งนั่นเองนะจะสู้อร่อยบะหมี่น้ำในเมืองไทยได้หรือเปล่านะอันนี้อยากไปลิ้มลองเหมือนกันค่ะ อีกหนึ่งเมนูค่ะที่เขาบอกว่าอร่อยไม่แพ้กันนั่นก็คือทาร์ตไข่ฮ่องกงนั่นเอง นุ่มละมุนลิ้นเลยทีเดียวนะเพื่อนมันแอบมาเมาส์ให้ฟังนะว่าพลาดไม่ได้เลยทีเดียวอร่อยมากนะคะทิวทัศน์นะคะไม่ว่าจะเป็นวิกตอเรียพีคนะคะซึ่งเป็นจุดชมวิวที่มีความสวยงามที่สุดนะคะแล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะคะก็คือซิมซาสุยนะถ้าถ้าเทียบเรือเหมือนกันนะก็มีความสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะถ้าเทียบเรือ รู้สึกอยากที่จะไปนั่งกระเช้านอนปิงนะคะข้ามไปนะแล้วก็ไปกราบสักการะที่พระใหญ่นั่นเองที่เกาะลันเตานะคะเพียงขอได้มีโอกาสนะคะในการที่จะได้ไปฮ่องกงสักทีหนึ่งนะคะสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย